ในอย่างในหนังสือวิวรณ์เนี่ยการสิ้นโลกมันไม่ได้หมายความว่าดาวดวงนี้มันแตกถึงนี้ไงมันแบบ มันคือการทำลายล้างมนุษย์ทั้งหลายเนี่ย ให้หายไปแล้วก็
มีแผ่นดินโลกใหม่
กลาย แล้วก็โดนไม่จะต้องโดนแบบเขาเรียกใส่ตะกร้าล้างน้ำอะอารมณ์ก่อนถ้าสรุปนะก็คือเหมือนจะต้องถูกพิพากษาถูกแบบว่าเรื่องอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
ใครไม่ดีก็
ทีนี้ อ่ะไม่ใช่เว้ยอย่างเงี้ยคือเหมือนแบบว่า เขาพยายามที่จะบอกว่าคนที่ดีเลิศอ่ะจะได้อยู่
ถึงจะ
นี้
ตรงนี้ผมเลยทำให้ผมกลับมาคำถามเดิม วันสิ้นโลกมันสะท้อน
พระเจ้าแบบไหน
ถึงพระเจ้าแบบไหน เพราะว่าถ้าวันสิ้นโลกเรากำลังพูดเหมือนกับว่ามันคือแผนงานของพระเจ้า ที่จะมีวันหนึ่งสิ้นโลก
อืม อืมอืมอืม
โอเค ผมเลยตั้งคำถาม แล้วมันใช่พระเจ้าที่ผมเชื่อหรือเปล่าแล้วมันใช่พระเจ้าที่ผมเคยมีประสบการณ์และยังมีประสบการณ์จนถึงวันนี้ป่ะโดยเฉพาะพระเจ้าที่อยู่บนกางเขนนะ ตรงนั้นนะ
คือเตรียมแผนงานไว้แล้วว่าสำหรับวันหนึ่งมันจะต้องมีวันแบบนี้
มันคือคำเชื่อทั้งหลายความเชื่อทั้งหลายตรงนี้นะสิ้นโลกมันเหมือนกับว่า มันว่าเป็นตามแผนการอยู่แล้ว ที่จะต้องมีวันสิ้นโลก
อันนี้แว็บหนึ่งในความคิดมันผุดเข้ามาพูดได้ไหม
ได้
<laughs> คืออย่างนี้เมื่อกี้มันเหมือนอย่างนี้ตอนแรกอะเหมือนแบบว่าพระเจ้าก็ค่อยๆสร้างมา7 วันใช่ไหมทนุถนอมค่อยๆปั้นใส่ลมปานโอ๊ยน่ารักอะไรอย่างเงี้ยโอ๊ยนี่ฉันรักดีจังเลยอะไรเงี้ย
เออ
ให้ครอบครองทุกอย่างอะจนถึงมหันตภัยร้ายแรงในความคิดอะไรก็ออกมา ก็มาอยู่ในโลกโลกนี้ฉันก็ยังครอบครองอยู่ใช่ป่ะ แล้วเป็นอย่างนี้พี่แล้วพอถึงวันหนึ่ง จริงๆแล้วแผนการทั้งหมดคือยูให้เกียรติสถานที่หน่อยนะ <laughs> นึกออกว่าก็แบบทำอะไรไม่ดีฉันก็ล้างคือจะตกลงแล้วโลกสำคัญกว่าหรือเรา
มาโอเคมันก็คุณก็มองพระเจ้าอย่างนั้นก็ได้แต่คำถามผมมีว่า แล้วบนกางเขนพระเจ้าเป็นแบบนั้นหรือเปล่า
ก็นี่ไงก็กำลังจะพาไปสู่ตรงนี้เราช้าไปเหรอ
อ่า เออ
ก็รู้สึกว่าเฮ้ยเออว่ะก็ เหมือนเราสร้างห้องประชุมเพื่อให้ ทุกคนมาเจอกันมาสามัคคีธรรมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
สามัคคีธรรมแปลว่าอะไรคุณ
เอาเดี๋ยวเราข้ามไปก่อนเอาเรื่องนี้ก่อน
พวกเราแบบมาชุมนุมอะไรอย่างนี้ไงแล้วคือมาเจอกันมานมัสการอย่างนี้ใช่ไหมแต่พอถึงเวลาแบบ
โอเค อ่า
พอมีใครแบบอีอะหรือไม่ค่อยดูแบบหรือจะทำให้ห้องประชุมวุ่นวายก็ช่วยออกไปหน่อยนะคะแล้วเพราะเราต้องให้เกียรติห้องประชุมเนี้ย
ไม่ดูแลสถานที่
คนที่อยู่อ่ะคือคนที่แบบ
โอเค
เลิศแล้วเราอย่างนี้ไง
เข้าใจแต่ตรงนี้หมายความว่าเราก็ต้องรื้อห้องประชุมเหรอ อะต้องสร้างใหม่เหรอ
ไม่เอาคนออก
เอาคนออกแต่ตรงนี้เรากำลังพูดถึงวันสิ้นโลกคือรื้อห้องประชุมเลยนะ
นี่ไงก็เลยคิดว่าวิธีคิดแบบนั้นอะหมายถึงก็เองก็เคยคิดแบบนั้นว่าแบบเหมือนแบบว่าไอ้แผนการวันสิ้นโลกเนี่ยเราเข้าใจพระเจ้าได้เฉยเลย พระเจ้าแบบนั้นนะแบบที่เราเคยเข้าใจว่ามันเหมือนแบบว่า
มันจะมีวันนั้นจริงๆ
ใช่ก็เพราะว่ามนุษย์เป็นคนบาป <laughs> เข้าใจใช่ไหมก็คำนี้แหละ
ความพิโรธมันปิ่มแล้วปิ่มแล้ว
ไม่มาถึงวันหนึ่งยังไงอยู่ก็ต้องโดนพิพากษาไง
อ่า
<laughs> เหนื่อยกับมันอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ผมกำลังแค่คิดถึงกลับไปคำถามผมอะ
ค่ะ
แต่ผมว่าคำถามนั้นดีมากนะมันทำให้เราหยุดมันหยุดคิดไง
มันสะท้อนถึงพระเจ้าที่บนกางเขนไหม
อืม
ที่เตรียมการไว้สำหรับวันหนึ่งที่มันจะต้องรื้อทั้งหมด
อืมซึ่งก็ล้างแล้วเนอะ
ล้างแล้วตอนไหน
ล้างบาปเราแล้ว
โนอาโนอา
อ๋อ
หรือเปล่า
โนอามันก็ไม่รู้นะบนกางเขนผมก็เลยตรงนี้ถูกต้องผมก็เลยคิดมากลั่บมาตรงนี้ไงถูกต้องผมก็เลยอยากจะดึงกลับมาสำหรับผมกลับไป
กางเขนน่ะ ใช
อืม
ที่กางเขนอยู่เรื่อย ถ้ากางเขน
จบแล้ว
มันคือการให้อภัยผิดบาปของเราครั้งเดียวเป็นพอ
แล้วยังจะพูดเรื่องสิ้นโลกทำไม
ถ้าสิ้นโลกเป็นเพราะว่ามันมีความบาปเยอะถ้างั้นกางเขนมาเพื่อทำไม
ขั้นเวลา เพื่ออะไรเนาะเราจะพิพากษาทำไมในเมื่อเราแบบ
เกมก็
ถ้า
ล้างบาปแล้ว
จบแล้ว
ไม่ผมก็เลยตั้งคำถามเหล่านี้ไงด้วยยิ่งไปกว่านั้นถ้าเรามองไปที่ไม้กางเขนตอนที่พระเยซู บอกมาเพื่อให้คนเขารู้จักพระบิดา
ค่ะ
อืม
โอเคด้วยในยอห์นบทที่1ข้อ18บอกเองด้วยว่าหนังสือพระคัมภีร์ในยอห์นบทที่1ข้อ18ว่าไม่มีใครเคยเห็นพระเจ้าเว้นแต่เขาได้เจอพระบุตร
พระบุตรอืม
โอเค เพราะฉะนั้น พระเยซูก็เหมือนกับ เป็นพระบิดา แล้วบนกางเขนพระเยซูบอกว่าอะไรให้อภัยพวกเขาเถอะ
อืม
แม้ว่าเขาไม่รู้ว่าเขาทำอะไร
แม้ว่า เขาทำอะไร เพียงพอไหมแสดงว่า
ค่ะ
มันก็เลยทำให้ผมตั้งคำถามเยอะมากเลย
อืม
แต่พอผมตั้งคำถามแล้วมองตัวเองนะเอาพาตัวเองกลับไปที่ไม้กางเขนตรงนี้นะ ผมว่าเฮ้ย ผมก็เลยเอียงไปที่ไม่มีวันสิ้นโลกอ่ะ
อืมอืม
ไม่มีวันที่โลกจะสิ้นไป
ใช่เพราะ ความบาปของเรา ผมเข้าใจปะ
อะไรแล้วยกมา
หรือเพราะพระเจ้า ไม่พอพระทัย ล้างไพ่ใหม่ เอาถ้างั้นไม้กางเขนมีเพื่ออะไร
อืม
บวกกับนั้นอีกหลังจากนั้นถ้าเราดูพระเยซูเป็นขึ้นจากความตาย
ค่ะ
การที่พระเยซูเป็นขึ้นจากความตายในโรมบทที่4ข้อที่25คือข้อสุดท้ายของบทที่4พระเยซูบอกว่าในพระคัมภีร์เขาบันทึกไว้ว่าการเป็นขึ้นจากความตายพระเยซูทำให้เราเป็นผู้ชอบธรรม อ้าว
อืม
เราไม่ต้องไปคุยลึกนะครับว่าชอบธรรมแต่อย่างน้อยมันแปลว่าอะไรครับเราเป็นคนบาปเราเป็นคนชอบธรรมสองอันนี้มันเหมือนกันไหม
ก็เหมือนเป็นคนบริสุทธิ์อย่างนี้ใช่
คือไม่มีบาป
ไม่มีผิดแล้วไม่มีอะไรที่ต้องมาทำโทษอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเอา
อืม
แล้วจะเอาเหตุผลอะไรที่ให้พระเจ้ามา
พิพากษาเรา
หรือ
ล้างโลก
อันนี้อันแรก
อืม
เหมือนจัดสวนใหม่
ก็
อะไรอย่างนี้
แล้ว มันไม่มีเหตุผลแล้วเนี่ยถ้าอย่างนั้น
อืม
อ่าฮะ
แล้วอันที่สองหรือที่สามแล้วผมไปไหนไม่รู้แล้ว
สามแล้วสาม
สามแล้ว
สามแล้วโอเค
แล้ว
แล้วที่สาม บนกางเขนและอุโมงค์ว่างเปล่า คือนำการคืนดีให้กับเรา
อืม
คำว่าคืนดีเรากับพระเจ้าคืนดี คำว่าคืนเนี่ยมันแปลว่ามันเราเคยดีมาก่อนใช่ไหม
อืม
อืม
ไม่งั้นจะคืนดีได้ไง
อ่า โอ้ มันก็ต้องยังดีกันอยู่
เคยดีแล้วคืนดี คืนไปตรงไหนอ่ะ
คือแม้แต่วันแรกที่สร้างนะ ก็กลับไปตรงนั้นเลย
ก็คือก่อนที่มนุษย์เชื่อมาร เมื่อตอนนั้นผมเลยชอบที่เมื่อกี้โจพูดตั้งแต่แรก พระเจ้าสร้างทุกอย่าง
อืม
สร้างมนุษย์สุดท้าย
อืม
แล้วพระเจ้าบอกทุกอย่างว่าเป็นไง
ดี
ดี
ดี แล้วมนุษย์ถูกสร้างเพื่ออะไร
ครอบครองมัน
ครอบครองสรรพสิ่งที่พระเจ้าสร้าง นั่นก็คือครอบครองอะไรครอบครองก็คือ
โลกนี้อ่ะ
โลกนี้แหละ
อืม
และโลกนี้มันคือไม่ใช่แค่ สรรพสิ่งอย่างเดียวมนุษย์กันเองด้วย โอเค
อืม
แล้วการครอบครองของพระเจ้ามันครอบครองแบบไหนล่ะ แต่อย่าเพิ่งไปถึงตรงนั้นก่อน แต่ตรงนี้เราถ้าพูดถึงคืนเดียวผมชอบตรงนี้มาเริ่มตื่นเต้นแล้ว
อืมอืมอืม
เพ
เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ให้รู้ก่อน
ราะชอบที่โจพาตรงนี้พาไปเรื่องปฐมกาล
ค่ะ
แสดงว่าพระเจ้าสร้างมนุษย์เราเพื่อครอบครองสรรพสิ่งที่พระเจ้าสร้างนั่นหมายความว่าการสร้างของเราพระคัมภีร์บอกว่าเราถูกสร้างตามพระฉาย การครอบครองของเรานั้นมันคือศักยภาพที่มาจากพระเจ้าใช่ไหม
อืม อืม
แสดงว่าไม่ใช่อยู่ดีพระเจ้าให้เราครอบครองโดยที่ไม่ให้อะไรเราเลย
อ้าวไม่ใช่
อืม
แสดงว่าเราทุกคนเป็นไงครับ
มี
ม
มีศักยีภาพ
ศักยภาพ
มีความสามารถที่จะครอบครอง
ที่จะทำให้โลกใบนี้เป็นไง
เป็นยังไงก็ได้
เป็นยังไงก็ได้
อืม
แต่ถ้าวัตถุประสงค์จริงๆของพระเจ้าดั้งเดิมคือ พระเจ้าอยากให้เราครอบครองทำให้โลกใบนี้เป็นไง
ดีงาม
ดีงามตามที่มันควรจะเป็น
อืม
หรือว่าเกิดผล
โลกเราจะสวยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ๋อผมเชื่ออย่างนั้นน่ะ
เออเออเออ
เพลงเลยทีเดียว
เรามีศักยภาพตรงนั้นนะผมว่า
อืม
มันเป็นภารกิจที่พระเจ้าให้กับเราเป็นภารกิจที่ผมว่าศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เป็นภารกิจที่
อืมอืม
แบบเป็นพระเจ้าอ่ะ
อืม
อืม
ที่จะดูแลโลกใบนี้มันเป็นทั้งสิทธิพิเศษมันเป็นทั้งภารกิจที่ศักดิ์สิทธิ์
อืม
มันเป็นทั้งโอ้โหเป็นความเป็นพระเจ้าตรงนี้ด้วยนั่นหมายความว่าเราแต่ละคนมีศักยภาพที่โอ้โหมหาศาลเลยนะ
อืม
ผมเลยยิ่งไม่ค่อยเชื่อเลยว่าจะสิ้นโลก
อืม
จากไม้กางเขนมาถึงเนี่ยปฐมกาล
อืม
มันเป็นไปได้จริงๆอ่ะคุณสังเกตดิ อย่างที่มีเราคุยกันในอดีตนะป่ะในประวัติศาสตร์มันมีหลายอย่างเกิดขึ้น
ค่ะ
จะเป็นโรคภัยไข้เจ็บจะเป็นอะไรก็ตามแต่สุดท้ายเป็นไงมนุษย์เป็นไง
ก็ยังอยู่
ก็ผ่านมา
ผ่านไม่ได้ แล้วผ่านแล้วเป็นไงอีก
พัฒนาขึ้น
ถูกต้อง
อืม
แต่ก็ทำเรื่องร้ายแรงขึ้นไปอีกนะ
โอเคผมไม่เถียงตรงนั้นเนี่ยมันดูเหมือนมีเรื่องทั้งสองอย่างไปด้วยมันยิ่งเพราะว่าผมเลยมองว่ามันยิ่งเรียกร้องการครอบครองเข้าไปใหญ่
ใช่
แบบพระเจ้ายิ่งเรียกร้องการครอบครองแบบพระเจ้า
อืม
ตรงนี้ ฟังตรงนี้เรารู้สึกไง
ก็ต้องกลับมาถามว่าแล้วการครอบครองแบบพระเจ้าเนี่ย แบบ เราเข้าใจกันมากแค่ไหน คือแทนที่เราจะพาตัวเองมาเข้าใจว่าเฮ้ยเราต้องครอบครองแบบที่พระเจ้าอยากให้เราครอบครองกับการที่เรามัวแต่แบบ เฮ้ย ยุคสุดท้ายแล้วว่ะกูจะไปหาถ้ำตรงไหนอยู่หรืออะไรเงี้ย
โอ้ เนี่ย
เออเออ
บางทีผมก็เลยรู้สึก ขอโทษทีอาจจะ ความเชื่อของผมอะผมเชื่อถึงหัวใจของพระเจ้าคือรักโลกใบนี้
ค่ะ
อืม
และพระเจ้าสร้างโลกใบนี้ให้เราครอบครองคำว่าครอบครองไม่ใช่ครอบครองตามใจเรา แต่ครอบครองเพื่อให้โลกใบนี้
อืม
มันเบ่งบานมันเกิดผลเหมือนกับพระเจ้าบอกกับมนุษย์ให้จงเกิดผล
อืม
เพราะการครอบครองพระเจ้าที่ผมเข้าใจก็คือดูแลมัน เพราะนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของพระเจ้า ถ้าในโรมบทที่ ในโรมบทที่1หรือ2ผมจำไม่ได้เขาบอกว่าเห็นไหม ทุกอย่างรอบๆเรา มันกำลัง
สะท้อนพระเจ้า
ทุกอย่างรอบๆเราเห็นถึงเขาเรียกว่า พลังของพระเจ้าและความเป็นพระเจ้าอยู่รอบๆเรา ซึ่งมนุษย์ตั้งแต่ไหนแต่ไรไม่สามารถที่จะบอกว่าไม่มีพระเจ้าได้ถ้าเราสังเกตรอบๆเราหมด
อืม อะไรนะซึ่งจะรู้จักพระเจ้าได้ก็ปรากฏอยู่ในบรรดาสิ่งที่ทรงสร้าง
ใช่ ใช่
อืมอืม
ตรงนี้ นั่นก็หมายความว่าอะไรครับคุณ มันหมายความว่าเฮ้ยการดูแลการครอบครองโลกเหมือนกับว่ามันเป็นภารกิจที่ศักดิ์สิทธิ์ ที่พระเจ้าให้กับเรา แต่พระเจ้าไม่ใช่แค่ให้ภารกิจอย่างเดียวพระเจ้าให้ความเป็นพระเจ้าในเราด้วยเราถูกสร้างตามพระฉายเพราะฉะนั้นเรามีศักยภาพที่จะทำให้โลกใบนี้เป็นไงครับอู้แบบมันจะยิ่งเห็นถึงพระเจ้ามากขึ้นเลย ยกตัวอย่างสมมติพอมองไปที่โจพวกเราสองคนเป็นศิลปินผลงานของคุณเป็นไงพอเขามองผลงานคุณเขาก็จะเห็น
ความน่ากลัว
จะยังไงก็ตาม
เห็นบางส่วนของเราเห็นส่วนของเรา
มันก็เห็นบางส่วนของคุณน่ะคุณเข้าใจป่ะ
ค่ะ
อืมยังไงมันก็จะออกมา
มันยังไงมันก็ต้องออกมา
อืม
ผมเลยไม่สามารถที่จะเข้าใจได้ ว่า ฉันจะทำลาย
อืมฮึอืมฮึ
แต่ผมตื่นเต้นมากกว่าอีก ในมุมของผมถ้าเรามองไปที่ไม้กางเขนวงว่างเปล่าและกลับไปตรงที่ปฐมกาลเฮ้ย มันมีเขาเรียกมันมีความหวังมากเลย
อืม
ถ้าเราเข้าใจตรงนี้ถ้าเราเข้าใจว่าโอ้โหสรรพสิ่งที่พระเจ้าสร้างให้เราครอบครองนั้นน่ะ นั่นหมายความว่าโลกใบนี้มันจะสวยขึ้นมันจะดีขึ้นมันจะอะไรขึ้นมากกว่าเดิมเลย แล้วผมก็มองกลับไปประวัติศาสตร์อย่างที่เมื่อกี้ก็บอกเราเคยเจออะไรเลวร้ายใช่ไหมแต่เสร็จแล้วมนุษย์เป็นไง
ผ่าน
ผ่านไป
ได้
แล้วผ่านแบบไหนอีก
พัฒนา
ถูกต้อง ถูกต้อง
อ่า
แล้วคุณดูสังเกตดูดิตอนนี้ หลายปีแล้วด้วยมนุษย์ชอบไปอะไรชอบไปคล้ายๆอินเดียนาโจนแต่มากกว่าอินเดียนาโจน ไปที่ลึกที่สุดไปที่ไกลที่สุดที่เขามองไม่เห็นเพื่อที่จะอะไรเพื่อจะเข้าใจธรรมชาติเพื่อที่จะเรียนรู้จากธรรมชาติเพื่อที่อะไรอย่างเงี้ย
แต่เขาก็เตรียมตัวนะคะพี่เขาก็ไปแบบพัฒนาดาวอังคารเพื่อจะ
เขาก็ยังไงก็ตามแต่ตรงนี้มันยิ่งสะท้อนถึงอะไรมันยิ่งสะท้อนถึงอะไร
ย้ายไป ความเก่งกาจของมนุษย์
มันมีศักยภาพอย่างมากขอโทษที่จะเป็นดาวอังคารนี่ถ้าความเชื่อของผมพระเจ้าสร้างไหม
แต่มันก็มอง สร้าง
อ๋อ เห็นไหม
แต่มันก็สะท้อนความกลัวเหมือนกันนะพี่
มันสะท้อนความกลัวแต่มันสะท้อนที่ผมว่ามันยิ่งสนุกกว่านั้นก็คือมันสะท้อนถึงเราทุกคนโคตรมีศักยภาพเลย
อืม
แต่ทำไมเราไม่เอาศักยภาพตรงนี้ออกมาให้มันมีความหวังกับโลกใบนี้ กับมนุษยชน
อืม
เนาะใช่
เข้าใจป่ะ แต่ทำไมเราแทนที่จะมีความไม่ พระเจ้าวางแผนแล้วจะสิ้นโลก ให้เราเตรียมกัน
เราไปปลูกผักกันเถอะ
แต่ถ้า
จริงๆก็ไม่ได้จะว่ากลุ่มนี้นะ
ไม่ได้ ไม่ใช่นะเพราะผมก็ปลูกผัก
ขอโทษแต่ว่าเพียง <laughs> หมายถึงว่าการที่โฟกัสกับเรื่องนี้จนทำให้อาจจะ ลืมไปว่าจะต้องคิดเรื่องแบบนี้มั้ง แล้วมันก็กลายเป็นว่าไปโฟกัสเรื่องชีวิตตัวเองเพื่อที่จะเป็นคนหนึ่งที่แบบถูกรัดไปหรือว่าพอถึงวันนั้นฉันจะได้รอดมันก็ดูแบบเปล่าประโยชน์เหมือนกันเนาะ
จะยังไงก็ตามแต่สำหรับผม มันไม่สะท้อนพระเจ้าที่ผมเห็น แล้วก็มันไม่สะท้อนถึง ความตั้งใจดั้งเดิมของเจ้าที่มีให้กับมนุษย์และโลกใบนี้และก็ไม่ใช่แค่โลกใบนี้ด้วยนะ
จักรวาล
ใช่จักรวาล
ซึ่งจริงๆก็มีอีกหลายล้านจักรวาล
ไม่รู้เลยเราไม่รู้เลยอันนี้
เราก็ไม่รู้
อืม
เราไม่รู้จริงๆ
เราไม่รู้